สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซาลาห์ฟอร์มเทพแต่บัลลงดอร์ยังไกลเกินเอื้อม ดาวยิงทีมชาติอียิปต์โชว์ฟอร์มสุดยอดแต่ข้อจำกัดเรื่องทีมชาติอาจเป็นอุปสรรค โมซาลาห์นะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดนะครับเพิ่งยิง1ลูกและก็แอสซิสต์1ลูกช่วยให้หงแดงบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่น 2-0 ผลงานอันยอดเยี่ยมของซาลาห์ทำให้เจมี่กาลาเกอร์อดีตประกันหลังลิเวอร์พูลถึงกับยกย่องว่าซาลาห์กำลังเล่นได้ในระดับเดียวกันกับเมสซี่และโรนัลโด อย่างไรก็ตามนะครับเจมี่กาลาเกอร์มองว่าซาลาห์มีโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์น้อยมากเนื่องจากทีมชาติอียิปต์ทีมชาติของเขาไม่ใช่ทีมระดับท็อปและไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ๆทำให้ซาลาห์ไม่มีโอกาสโชว์ผลงานในเวทีระดับโลกเหมือนกับนักเตะจากชาติอื่นๆนะครับซาลาห์เสียเปรียบตรงที่เล่นให้กับทีมชาติอียิปต์ถ้าเขาพาทีมคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นและได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมผมก็ยังไม่คิดว่าเขาจะได้บัลลงดอร์เพราะศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นไม่มีน้ำหนักมากพอเท่ากับทัวร์นาเมนต์แมตช์อื่นๆเจมี่กาลาเกอร์กล่าว แม้คำพูดของเจมี่กาลาเกอร์จะถูกวิจารณ์จากหลายฝ่ายแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่าโอกาสคว้าบัลลงดอร์ของซาลาห์ขึ้นอยู่กับผลงานในระดับสโมสรเป็นหลัก ถึงแม้อาจจะพลาดบัลลงดอร์แต่ซาลาห์ก็ได้สร้างตำนานให้กับตัวเองในฐานะหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของแอฟริกาและพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซาลาห์ยิงไปแล้ว 25 ประตูกับ 16 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกนำเป็นดาวซัลโวและจอมแอสซิสต์ โดยมีลุ้นคว้ารางวัลรองเท้าทองคำเป็นสมัยที่ 4 และอาจทำลายสถิติยิงประตูในลีกสูงสุดของตัวเองที่ 32 ประตูในฤดูกาล 2017-2018 นอกจากนี้แล้วกับซาลาห์ยังมีส่วนสำคัญช่วยให้ลิเวอร์พูลนำโด่งในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและมีลุ้นแชมป์อีก 2 รายการคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพส่วนโอมานมามุดกองหน้าทีมชาติอียิปต์อีกคนนะครับที่ค้าแข่งกับแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะทำแฮตทริกได้ในเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลแต่ก็ยังไม่สามารถเทียบชั้นซาลาห์ได้โดยในเกมที่แมนซิตี้แพ้ลิเวอร์พูลมามุดแทบไม่มีโอกาสทำอะไรมากนัก อย่างไรก็ตามมามุดยังคงเป็นนักเตะที่น่าจับตามองและอาจก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอียิปต์ในอนาคตนะครับ ซาลาห์ฟอร์มเทพสื่อดังแฉะมาเน่อาจชอบเล่นกับโมเวอร์ชันนี้ริชาร์ดคีนะครับผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดังออกมากล่าวชื่นชมโมซาลาห์ปีกตัวเก่งลิเวอร์พูลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้พร้อมแฉะซาดิโอมาเน่อดีตคู่หูแนวรุกของหงแดงลิเวอร์พูลกับซาลาห์ว่าอาจชอบเล่นกับซาลาห์ในเวอร์ชันนี้มากกว่าเดิม ริชาร์ดคีนะครับได้เขียนในบล็อกส่วนตัวของเขาว่าซาลาห์เก่งขึ้นเรื่อยๆตามอายุไม่มีวี่แววว่าจะช้าลงเลยเขายังคงทำทุกอย่างที่ทำให้เขาเป็นกำลังสำคัญมาตลอดหลายปีแต่ตอนนี้เขาเล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวมองหาเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอมากขึ้นแม้แต่มาเน่อาจจะชอบเล่นกับซาลาห์เวอร์ชันนี้ก็ได้ นอกจากนี้ริชาร์ดคียังขุดดราม่าความสัมพันธ์ระหว่างซาลาห์กับมาเน่ขึ้นมาพูดอีกครั้งโดยกล่าวว่าจำได้ไหมที่ผมเคยบอกว่าพวกเขาไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรออย่างไรก็ตามนะครับริชาร์ดคีไม่ได้อธิบายว่าความจริงที่ว่าคืออะไรและมีหลักฐานอะไรมายืนยันคำกล่าวอ้างของเขาแม้ริชาร์ดคีจะพยายามโยงมาเน่เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าซาลาห์พัฒนาขึ้นมากในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะการเล่นเพื่อทีมและการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมซาลาห์ต้องการอีกเพียงแค่4แอสซิสต์ก็จะทำลายสถิติแอสซิสต์สูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลและเขายังคงมีลุ้นคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาครอบครองอีกสมัยในวัย 33 ปีซาลาห์ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลต่อไปไม่ว่ามาเน่จะคิดอย่างไรก็ตาม อีซัคอาจมีข้อตกลงลับท่ามกลางข่าวลือลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัว อนาคตดาวยิงของนิวคาสเซิลขึ้นอยู่กับตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลอาจขึ้นอยู่กับว่าสาลิกาดงจะคว้าตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้หรือไม่อีซัคในวัย 25 ปีนะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว 21 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จาก 30 เกมในทุกรายการจนตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล แม้นิวคาสเซิลจะไม่ต้องการปล่อยอีซัคออกจากทีม แต่ก็ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์พร้อมกับพยายามขยายสัญญาที่กำลังจะหมดลงในปี 2028 ออกไปอีก อย่างไรก็ตามอีเมลเฮสกีอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลนะครับและทีมชาติอังกฤษก็มองว่าความสำเร็จในการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของนิวคาสเซิลนั่นจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของอีซัค เฮสกียังบอกไม่ถึงข้อตกลงลับที่อาจมีขึ้นระหว่างอีซัคกับนิวคาสเซิลว่าหากสาลิกาดงพลาดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ดาวยิงทีมชาติสวีเดนอาจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ ในทางกลับกันนะครับบริวารเซนเดนอดีตนักเตะซันเดอร์แลนด์เชื่อว่าอีซัคไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากนักตราบใดที่นิวคาสเซิลยังได้เล่นในรายการยุโรปรายการอื่นก็น่าจะเพียงพอ เซนเดนกล่าวว่าอีซัคเคยเล่นในสเปนแต่ก็ไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นมันจึงไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆตราบใดที่นิวคาสเซิลยังได้เล่นในยุโรปก็น่าจะเพียงพอสำหรับอีซัค ปัจจุบันนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมี 44 แต้มเท่ากับแมนซิตี้และมีโอกาสสูงนะครับที่จะคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเฉพาะยิ่งหากพรีเมียร์ลีกได้โควต้าเพิ่มไปเป็น 5 ทีม นอกจากนี้แล้วสาลิกาดงยังรุ้นคว้าแชมป์คาราบาวคัพซึ่งจะทำให้พวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าโดยอัตโนมัติโดยจะพบกับลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพเดือนหน้า ส่วนลิเวอร์พูลนะครับซึ่งกำลังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกโดยกองหน้าระดับโลกเนื่องจากดาร์วิน นูนเยสยังไม่สามารถทำงานได้ตามที่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคาดหวังและอาจถูกขายออกไปหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่อนาคตของโมซาลาห์ก็ยังคงไม่แน่นอน จิมมี่ กาลเกอร์ฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า แม้เรือใบสีฟ้าฟอร์มตกแต่ตำนานหงส์แดงยังเชื่อว่า จะกลับมาแข็งแกร่งได้ในฤดูกาลหน้า จิมมี่ กาลเกอร์อดีตปราการหลังลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าแมนซิตี้จะยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของลิเวอร์พูลในการแย่งชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า แม้ว่าในฤดูกาลนี้เรือใบสีฟ้าจะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างอาร์เซนอลถึง 11 คะแนนและมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามจิมมี่ กาลเกอร์เชื่อว่าแมนซิตี้จะกลับมาแข็งแกร่งในฤดูกาลหน้าโดยกล่าวว่าผมคิดว่าอาร์เซนอลโชคร้ายที่จะเจอกับแมนซิตี้ที่ยังแข็งแกร่งในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ในฤดูกาลนี้ซิตี้ฟอร์มตกและผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะถึงจุดสูงสุดของพวกเขาแล้วภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า ถ้าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้คำถามคือใครจะเป็นผู้ท้าชิงในฤดูกาลหน้าผมยังคงเชื่อว่าแมนซิตี้มีโอกาสมากกว่าอาร์เซนอล กาลเกอร์ยังกล่าวเสริมอีกว่าอาร์เซนอลในฤดูกาลที่แล้วยอดเยี่ยมมากแต่ซิตี้ก็ยังเป็นซิตี้อยู่วันยังค่ำพวกเขามีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกในฤดูกาลนี้แต่ผมคิดว่าพวกเขาจะกลับมาได้แมนซิตี้รั้งอันดับที่ 2 ตามหลังลิเวอร์พูลถึง 20 คะแนนและตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วหลังพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ